ยกสดสมหญิง บานเย็นณเดชน์ยังหักหลบ นิชคุณยังบ่กล้าสู่หนาเคนภูมิภูมิบ่กล้าเทียบรุ่น บ้านเกิดอยู่รัฐฮาวาย แต่แม่พามาใหญ่อยู่สามพาวคติประจำใจ สุขเมาเสานอน อาทิตย์ถอนจันทร์สงาบสงเงย ชีวิตบ่เคยลงเอ่ยกับผู้ใด เพราะนอกจากทั้งหล่อรวยตีขาวสูงสปอร์ตขับเป็นแล้ว เฮบมัดก็บ่เคยไต่พ่อสิมีบ่ครับ แมงวันจักโต เห็นใจ ตอมผู้บ่าวดีเจผู้นี้บ่โนครับ ขอจูงมือแฟนๆ ประสานแขนกิกเชิญฟัง ดีเจที่ดูดี มีสถุนโอสกุล ลูกหลานบ้านสามพร้าวโดยตรง ดีเจนิธีรพันธ์ได้แล้วครับ
ฟ้าช่างบันดาลสวรรค์ช่างบันดลชีวิตของคนต้องดิ้นรนกันไป หากินเลี้ยงตัวเข้าไว้ งานอะไรทุกคนต้องทำ จะตรากตรำอย่างไรหรือก็สู้หน้าอดสูอยู่ทุกวันยันเกือบตาย ชีวิตหมอลำสุดชอกช้ำเหลือเกินเร่หาเงินทั้งหญิงและชายทั่วไป ตามงานประเพณี งานดีก็พอมีใช้จ่ายสำคัญคู่เคียงกายไม่มีใครเขาอยากมอง โอ้หนุ่มหมอลำบางวันอัดอันอุรา จะมีใครเล่านะร่วมงานวิวาจับคู่เคียงครองหากสงสารนักร้องอย่าได้มองเป็นอื่นเลย ชีวิตคนเราจึงจะอับเฉายอมทน ดิ้นรนอยู่จนหวังเสบยทุกยากไม่เคยคิดจะระอา เป็นหมอลำมีแต่ระกำน้อยหน้าปรารถนาอย่าได้เป็นเช่น หมอลำ โอ้หนุ่มหมอล บางวันอาจอันอุรา จะมีใครเล่านะร่วมงานวิวาจับคู่เคียงครองหากสงสารนักร้องอย่าได้มองเป็นอื่นเลย ชีวิตคนเราถึงจะอับเฉายอมทน ดิ้นรนอยู่จนหวังเสบยถึงอยากไม่เคยคิดจะระอา เป็นหมอลำมีแต่ระกำน้อยหน้าปรารถนาอย่าได้เป็นเช่น หมอลำ
โอ้ยมวนโพดมวนโพพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้มวนไปเบิ่งบ้านเบิ่งเมียงข้าเจ้า <laughs> หนุ่มหมอลำครับ ธรรมดาละครับพี่น้องเอ้ยโอ้ยบักลาบักลาอีแม่ลืมถามมากันคือว่าสิไปเปลี่ยนใส่สุดหมอลำสั่น ก็ยังว่าไปบ่ฮอดข้าเจ้ายังบ่ได้รีดให้บัดบิ๊กไอก็ยังบ่ได้ซื้ออยู่บัดนี้ก็ได้ไปเอาสุดหมอลำมาใส่แห่งแต่ส่งพี่น้องเอ้ย
ของคนต้องดิ้น
อุกอังอยู่นี่ก็ได้ครับเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดจังค่อยสิได้ใส่สั่น
เลี้ยงตัวเข้าไว้ งานอะไร
บ่ได้ใส่ก็บ่เป็นหยังดอกครับพี่น้อง ก็เลยได้ตั้งแต่ผ่านแพร่มาผืนหนึ่งครับรักของข้าเจ้ามากมาหันกระไดครับย่างไปข้างนอกเห็นข้าเจ้านอนอยู่ข้างอันนี้รักออฟฟิศนี่แหละครับก็เลยอัน รักของคนมา
หาเงินทั้งหญิงและชายทั่วไป ตามงานประเพณี
กลับมาอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับกับความสนุกสนานด้วยนะครับในส่วนของ 93.25 ครับลูกทุ่งมหาชนนะครับพี่น้องครับของคนอุดรธานีนะครับพี่น้องครับรายการดีๆแบบนี้ครับเด็กฟังได้ผู้ใหญ่ฟังดีพระเณรแม่ชีฟังได้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ฟังครับ3 ทุ่มมาถึงแล้วโอ้3 ทุ่มมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนะครับนะฮะ3 ทุ่มมาถึงแล้วเสียงโฮเซลเริ่มมวนเสือนมวนมันหลายคือคืนเป็นลำลองหลากหลายนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเป็นรายการลานไสลาบานีกระบาแฟนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยวอนแฟนๆจะนี้นะครับนะฮะป่าทิมป่าปล่อยปิดเคียงหนีร้านน้อยให้ฝอยฟุ้งอยู่ผู้เดียว เสี่ยวสหายทั้งบ้านหวานใจผู้เบ้าเฮิมซ้อยกันเปิดเสริมเครื่องให้ไทยบ้านได้มวนน้ำ นี่แหละพี่น้อง <laughs> สามดูมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยกันยังว่านะครับพี่น้องขออย่างเดียวนะครับอย่าหมุนคืนหนีไปใสครับพี่น้องปล่อยให้หลานหน่อยไฟฟุ้งเด้อพี่น้องเด้อ042ครับ211 020นะครับในส่วนของความสนุกสนานนะครับพี่น้องผ่านไม่ว่าจะเป็นนาปัดวิทยุของคุณผู้ฟังเนาะ 93.25 ครับหรือจะเป็นในส่วนของนะครับเว็บไซต์ allthairadio.com นะครับและก็รวมไปถึงในส่วนของเคเบิลทีวีนะพี่น้องเด้อที่มิราเคิลเวฟนะฮะช่อง 20 นะจ๊ะนี่แหละครับพี่น้องครับในส่วนของความสนุกสนานรอยคอแล้วก็รอคอยกับคุณผู้ฟังจ้า
ทุกยากไม่เคยคิดจะระ
ป้าเดี๋ยวเบิ่งเจ้าของในภาพแม่พี่น้องคือมาคือเทละอันบักลาอันบักลาบักลามาแต่ใสท่านว่างหันไปยามป่าลงลีมาพี่น้องมาเด้อครับลืมส่วนพี่น้องกินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องได้ปลาเข็งหน่อยมากนะได้ปลาเข็งหน่อยมาแล้วเฮ็ดจังไดละบัดนี้ก็ได้ครับเฮ็ดมาจังไดครับ ไปบ้านมาพี่น้องครับเท่าแม่อัน แล้วว่ามันบักลาบักลานะปลาลงลีเอาปลาดุกหน่อยปลาข้อหน่อยปลาเข็งหน่อยมาสลับบัดนี้ก็ได้ครับพี่น้อง เอามาคั่วเก็ดดีๆแล้วบัดนี้ก็ตั้งข้าวหมอขึ้นต่อต่อต่อเอาบักกอกใส่จากหน่วยสองหน่วยพี่น้องเอ้ยไงว่ามันสิสุกเด้จังหน่อยพริกหักบักพริกใส่หักบักพริกใส่นะฮะเอาผักกระแยงเหาะลงพี่น้องแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อ กินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องเด้อความแซ่บความอร่อยและก็ความนัวอยู่นี่เมิดล่ะครับพี่น้องคณะคนบอกว่าอุ้ยบอกไปบอกมากินฮอดบ้านเด้ ทักทายเพื่อนสาวนะครับจากสวิตเซอร์แลนด์ด้วยเด้อ ป๊าดบ่น่าเสียว่าหมู่เฮาคือเป็นบ้าปานนี้แท้ท่าน ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคำชมเอาบ้ากับบ้าคืออยู่นี่แหละครับพี่น้อง <laughs> แล้วก็เริ่มไปถึงนะครับเพื่อนรักจากเกาหลีน้ำนะครับพี่น้องจากหนุ่มโรงงานทางเกาหลีเด้อแล้วก็อาจารย์คนสวยด้วยนะครับจากอังกฤษนะจ๊ะแล้วก็เริ่มไปถึง เยอรมันด้วยนะครับจากฮัมเบิร์กเด้อที่ฟังรายการอยู่นะครับออนไลน์กันทั่วโลกนะครับพี่น้อง ขอบคุณอีหลีอีหลีนะครับพี่น้องครับอันว่าผมนี่ว่ามีอย่างดีดอกครับเพราะสิย้อนยกให้เตรียมใจน้อมขอบพระคุณหลายๆกะแล่นแก้วเด้อมันไม่ได้อย่างละกะลั่นแก้วกะแล้วกันนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> หนุ่มบ่อลำซิง ฝากก่อนวอนมา
จาก
จากนี้ธีรพันธ์
ตาแฟนแฟนจ้าช่วยปราณี เหงื่อไหลไข่ย้อย วาดลวดลายอยู่หน้าเวที ให้แฟนแฟนน้องพี่ ได้โยได้ยอนห่อนแอว
ซอยซอยพี่น้องฟังซอยครับซอยซอยพี่น้องฟังซอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าไปจะเฝ้าไปจะเฝ้าไปเพียงจะเฝ้าไปซอยซอยพี่น้องฟังซอยสะก้อนในซอยเนี้ยเห็นว่ากระเดยเด้อ นะครับพี่น้องครับผมบอกว่าซอยซอยครับ นกแอนตี้เบิร์ดบินความ กกไผ่ มันสิไปทางไหนกระซางหอมมันเถอะครับพี่น้องครับ
สิ่ง
อันนี้ก็ว่าซอยเด้อ
จากพง
ฟังหมอลำซิงก็ต้องมีซอยครับพี่น้อง
แฟน
ซอยหน้าซอยหลังซอยบ่หอดจักเทีย
เหงื่อไหลไข่ย้อยวาดลวดลายอยู่หน้าเวที ให้แฟนแฟนน้องพี่ ได้โยได้ยอนอ่อนแอว ติงลิงติง ติงลิงติงลิงเต ลิงติงเสียงหมอลำสิง หงทองหงสา10 นิ้วก้มกราบพี่ปาดหน้าอาที่ท่านได้มาเป็นกำลังใจแฟนหนุ่มแฟนสาวแฟนหนุ่มแฟนสาวมากันเนืองแน่นฝากไว้ทั่วแดนส่งเสียงลอยไป ผมเองนี้เป็นหมอลำน้องใหม่ขอแฟนจงได้ ให้ความเมตตาอาจารย์สมาน หงสาเป็นละทั้งครูทั้งพ่อ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ เออ โอ้ อาจารย์สมาน หงสาเป็นละทั้งครูทั้งพ่อผมสืบสานต่อได้รำเรียนมาหาลองหาลำหาลองหาลำงานจังศรัทธา รู้กันละทั่วหน้า ลำสิ่งลำก่อนย้อนอยู่เบิดคืนย้อนอยู่เบิดคืนในไม่เคยบุญเต้นอยู่สองคน กับหมอลำสาวทั้งเตยทั้งแหล่ลำเดินลำยาวต้องฮึดต้องหาวเจ้าให้คนฟังชื่อยังไม่ดังต้องทนขมขืนร้องอยู่ทางคืนตามเจ้าภาพสั่ง ชีวิตหมอลำสิงปวดใจเสียจัง เหงื่อใครไหลลัง อยู่บนเวที เจ้ ภาพดีทั้งยอทั้งยอง โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ เออ โอ้ย เจอเจ้าภาพดีทั้งยอทั้งยองว่าหมอลำหงทองนี่จังแม่นลำดี ขี้เมานานพอควรพอมีไปมาหลายที่มันไม่เหมือนกันหากินแต่ละวันมันแสนลำบากก่อนแฟนขอฝากให้โด่งดังดังฝัน หงทองหงสาหงทองหงสาชื่อนี้อย่าลืมกันฝากกับทุกทุกท่าน เป็นแรงใจ ช่วย เชียร์ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เออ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 
โอ้ยพี่น้องไอ้มวนโหดมวนโพ ผู้จัดการเอ้ยคันเบิ้งลูกน้องอยู่กระไดผู้จัดการครับเบิ้งลูกน้องเนี่ยเด้อค่าตัว50 บาทเต้น200เอาเต้น500เอารถ อีกหนึ่งศิลปินนะครับจากเมืองอุบลราชธานีนะครับอีกหนึ่งเพลงนะครับจากหนุ่มที่บอกว่าคงไว้ซึ่งความไพเราะนะครับพี่น้องครับรู้สึกว่านะครับพี่น้องครับนะฮะบอกว่าอีกหนึ่งเพลงนะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณพีหงทองหงสานะครับพี่น้องครับแต่รู้สึกว่านะครับนะฮะเรากำลังดังๆครับพี่น้องครับเสียชีวิตไปแล้วนะครับพี่น้องเนาะหลายปีแล้วล่ะครับเติบหนึ่งพุ่นละครับพี่น้องเนาะอีกหนึ่งศิลปินนะครับอดีตของค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์สตูดิโอด้วยนะครับนี่ก็คือสำหรับคุณพีหงทองหงสานะครับพี่น้องครับนะฮะคือหนุ่มหมอลำซิ่งฝากก่อนวอนมาจากหงทองหงสาแฟนแฟนจ้าช่วยประหานีนี่แหละครับพี่น้องครับอันนั้นหงทองหงสาครับพี่น้องอันถ้าเป็นดีเจนี่ฮันเดโอ้ยถ้าเป็นดีเจนี่ก็เหงื่อไหลขี่ตาย้อยโอ้ยอย่าว่าขี่ตามันมวนหูอุจจาระสายตา <laughs> โอ้ยมวนโหดมวนโพ อันลำพังเบาซื้อกับเพื่อนแล้วล่ะพี่น้องครับนะฮะแล้วก็มาฟอดมาหย่อนมาแยะแอบเพราะเป็นอย่างครับเพื่อความสนุกสนานครับดีเจคนนี้ทำได้ครับผมเฮ็ดได้หมดทุกอย่างครับพี่น้องครับความสามารถเก่าอย่าง10อย่างอยู่นี่มีหมดทุกสิ่งทุกอย่างครับทั้งไตขี้ตมนี่ ทั้งบก ทั้งอากาศมีหมดแหละครับพี่น้องครับ ไตขี้ตมนี่ก็ไปย่ำแมงซ่อนแน่นะครับแท่งเอียนไปจังซี่ละครับย่ำปลารดเป็นสิละครับพี่น้องครับ ถ้าทั้งบกกันเนี่ยครับทั้งบกนี่บ่ยากครับก้นปูขายเนี่ยก้นแง่แปลงสั้นละครับพี่น้อง <laughs> ทั้งอากาศนี่เห็นยังนะครับติดจักรจันทร์แปลงสิเงี้ยไข่มดแดงประมาณนี้แหละครับ
เรื่องแน่น
เหลืออย่างเดียวครับดีเจเฮ็ดยังเฮ็ดบ่ได้อยู่นะครับพี่น้องครับเฮ็ดยังไงเจ้ายังเฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้องครับไปนั่งในกระดงและจมตะขวางขึ้นนี่แหละครับพี่น้องมันอุกอังอยู่นี่แหละกระได
ให้ความเมตตา
เพราะว่าเคยเฮ็ดไป3เทีย4เทียแล้วนะครับเพราะว่าถ่อแม่อยู่บ้านแสนำเอาครับ
ละทั้ง
<laughs> อุกอังเลยกันยังวะกันยังวะ น้าไม่มีไหมครับนะครับจ้าท่านดักบ้านน้าไม่นะครับผมชั่วโมงนี้ผมเปิดให้ สบายสบายครับท่านผู้ใดที่สนใจนะครับหนาวไม่อยากฟังเพลงไหนครับ042 211 020เด้อพี่น้อง
เจาะทิ้งนางนางชะโอว่าจังทิ้งน้องน้อย น้ำตาปลอยโดยข่อยแค่สาวชาวดิน ต้องมาเต้นกินรำกินเป็นศิลปินแบบพอกระเทิน ออกงานมาก็นานก็เนินทางบ้านขาดเคินเลยเป็นหางเครื่องหมอลำ อยากจะเจองานดี แต่ไม่มีเรานี้มันเรียนมาตาม ใครจะเหยียดจะยามก็ตามที่แต่ค่อยนี้ภูมิใจเด้อ สาวแดนเซอร์ แดนเซอร์หรือสาวหางเครื่องสาวแดนเซอร์หรือว่าสาวหางเครื่องค่อยหากินต่อเนื่องต่อเนื่องกับลำเรื่องต่อก่อนแอนฟอน แอนฟอนป่อนแต่สิ่งบันเทิงอวดบอนเวิงหัวใจให้คุ้มใช้ ได้แลจอง เหงาใจจังเลยหางเครื่องนี่เอ้ยเดียวดายด้อยเกินไปแล้วหนุ่มที่ไหนจะมองที่มีก็เผาชีก็จ้องชะเง้อมองตอนเราขึ้นเวที เต้นลงก็เหมือนเดิมทุกกะทีด้านหลังเวทีบ่มีผู้ใดถามข่าว ส่วนนางเอกหมอลำเขาผู้งามเบาได้กะหอมกะเฝ้า ฝ่ายพวกแดนเซอร์สาวนี่เงาง้อย น่าน้อยใจเหลือเกิน ใจสะเทือน สะเทือนเทนอสาวห่างเครื่องใจสะเทือนหนทางเดินน้อยใจอนาคตหมู่คอย หมู่คอยสำเพียนน้ อยทอลง แต่ต้องก้มเหตุงานต่อมาฟังเสียงเฮาฝืดเครื่องเห็นเห็น จังค่อยเป็น อ้อยแดนเซอร์ เหงาใจจังเลยหางเครื่องนี่เอ้ยเดียวดาย ด้อยเกินไปแล้วหนุ่มที่ไหนจะมองที่มีก็เผาชีก็จ้องชะเง้อมองตอนเราขึ้นเวที เต้นลงก็เหมือนเดิมทุกกะทีด้านหลังเวทีก็มีผู้ใดถามข่าว ส่วนนางเอกหมอลำเขาผู้งามเบาได้กะห้องกะเฝ้า ฝ่ายพวกแดนเซอร์สาวนี่เงาง้อยน่าน้อยใจเหลือเกิน ใจสะเทือน สะเทือนแท่นอสาวห่างเครื่อง ใจสะเทือนหนทางเดินน้อยใจอนาคตหมู่ข่อย หมู่ข่อยสำเทียนหน่อยทอลง แต่ต้องก้มเหตุงานต่อมาฟังเสียงเข้าฝืดเครื่องเห็นเห็น จังค่อยเป็น อ้อยแดนเซอร์
ทุกคนขนานนามนะครับหญิงแกร่งในวงการครับ อีกหนึ่งผู้นำทีมงานนะครับสำหรับในส่วนของคุณแม่นกหน่อยอุไรพรนะครับพี่น้องครับอีกหนึ่งศิลปินนะครับจากท็อปไรไดมอนด์สตูดิโอนะครับนะเมื่อนี้รู้สึกว่าได้ฟังเพลงหมอลำม้วนๆกันหลายๆก่อนหลายบทเพลงนะครับที่บอกว่าอุ้ยฟังมาแล้วป้าติโตย้อนสมัยอดีตกรตะกี้ไปนะครับพี่น้องครับป้าสมัยเขาเป็นสาวซ้ำน้อยเขาก็เคยไปเป็นหางเคียงคือกันครับพี่น้องครับนี่ไม่เป็นหางเคียงพี่น้องครับมันบ่ได้ท่านมูขจักเทียครับพี่น้องถ้าเสียผมครับไปเป็นหัวเคียง
ถ้าโอว่าจังทิ้งน้องน้อย
สาวหางเครื่องครับนะครับที่ยกมาฝากคุณผู้ฟังกันนำนะครับพี่น้องเนาะสนจิตสนใจครับลงสื่อโฆษณาด้านวิทยุนะครับ
กินรำกินเป็นศิลปินแบบพอกระเทิน
ติดต่อหาดีเจนิธิรพันธ์ได้นะครับในส่วนของธุรกิจของคุณก้าวหน้าครับโฆษณาไปกับเรานะครับที่นี่เลยนะครับในส่วนของ061ครับ129 3850นะครับพี่น้องครับ061129 3850นะครับธุรกิจของคุณก้าวหน้าครับโฆษณาไปกับเรานะครับกับทีมงานนะครับ 93.25 ครับลูกทุ่งมหาชนของคนอุดรธานีนะครับติดต่อหาดีเจโคศกลูกเสลาครับดีเจนิธิรพันธ์ใดนะครับในส่วนของสำหรับความสนุกสนานและก็รวมไปถึงธุรกิจของคุณด้วยนะครับว่าจะเป็นในส่วนของนะครับพี่น้องครับทุกสิ่งนะฮะที่เกี่ยวกับงานสื่อโฆษณานะครับไว้วางใจกับเรานะครับทีมงานคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะฮะใจเกินร้อยเลยเทียบกันนะครับพี่น้องครับสิ่งดีๆแบบนี้นะครับในส่วนของนะครับฝากไว้ถึงนะครับอสอา อาเจทั้งหลายนะครับหรือว่าเป็นเฮียเฮียทั้งหลายนะครับพี่น้องเนาะอุ้ยบอกว่าอุ้ยเห็นแล้วนะครับอยากลงโฆษณานำเสลือเกินครับว่าจะเป็นในส่วนของไทยเรดิโอนะครับพี่น้องครับออนไลน์ทั้งภาพและก็เสียงนะครับสดๆเลยนะครับพี่น้องส่งตรงจากสตูดิโอจังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้องครับและก็รวมไปถึงในส่วนของมิราเคิลเวฟนะครับช่อง 20 ด้วยนะครับนี่ก็คือสิ่งดีๆครับเคเบิลของคนอุดรธานีนะครับอยู่น้ำกันมองนี้กับความสนุกสนานครับบนคลื่นอากาศวิทยุของคุณผู้ฟังนำนะครับพี่น้องครับเยอะแยะมากมายหลายช่องทางนะครับและก็รวมไปถึงนะครับพี่น้องครับข่าวดีมือนี้นำนะครับสำหรับที่ว่างการว่างงานนะครับคุณผู้ฟังครับนะฮะในส่วนของอู่รถเมล์57นะครับเปิดรับสมัครพนักงานขับรถเมล์ในกรุงเทพนะครับคุณผู้ฟังครับฟังรายการอยู่โอ้ เมื่ออันหมออยู่บ้านมันขับรถเก่งเก่งขับรถดีดีครับได้บ่ ได้ครับพี่น้องครับนะฮะ นะครับเพราะว่าอู่รถเมล์57ครับพี่น้องเปิดรับสมัครชายไทยนะครับอายุ30ปีขึ้นไปนะครับพี่น้องครับรวมไปถึงมีใบขับขี่นะครับขนส่งสาธารณะประเภทที่2นะครับอายุ3ปีขึ้นไปนะครับพี่น้องครับเงินเดือนสตาร์เริ่มต้นที่ 18,000 บาทครับที่พักฟรีนะครับค่าชุดยูนิฟอร์มฟรีนะครับและก็รวมไปถึงไม่มีค่าใช้จ่ายในการสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้องครับวางการวางงานนะครับมีลูกก็บอกลูกมีหลานก็บอกหลานครับมีเหรียญก็บอกเหรียญฝากต่อๆกันไปนะครับพี่น้องครับติดต่อสอบถามเนาะรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่096ครับ586 5644นะพี่น้องเนาะ096ครับ586 5644ครับในส่วนของวางการวางงานนะครับพี่น้องเนาะอู่รถเมล์57ครับเปิดรับสมัครกันแล้วนะครับพี่น้องครับอยากเปลี่ยนการเป็นงานมาขับรถกูอยู่กรุงเทพกรุงไทยครับขับอยู่บ้านเฮาครับจากไสละครับสันขับไปลงทงลงทาเนี่ยโอ้ยมันไก่โพดอันนั้นก็ได้ครับพี่น้องครับเรื่องราวดีๆแบบนี้ครับอย่าลืมในส่วนของอู่รถเมล์57จ้า
เพลงเพราะๆรอเสิร์ฟให้คุณทุกบ้าน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ใครๆก็ฟังที่นี่ 93.25 ลูกทุ่งมหาชน
นี่แหละครับพี่น้องครับเขาบอกว่าบวชเป็นพระเข็นใจใครว่าสุขครับหมดสนุกทุกทางใจใครจะเห็น ตื่นแต่เช้าถือบาตรราดตระเวนใครจะเห็นว่าในบาตรขาดอะไร มารักกับหลวงพี่ไม่บาปดังเขารือหลวงพี่ใจซื่อรักแท้แด่แม่นางพนา พนาพี่น้อง ในมือแรงมาพี่น้องเอ้ยพระบวชใหม่ ตีกองแรงกระจังเป็นม้วนมวนมวนโพดมวนโพ อันตีใส่เพลงบลักสีดำสติคือว่ามวนแท้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยก็ยังว่ามือว่านมือก้อนนี่แหละมือว่านนี่แหม่ครับมือนี่วันพระมือว่านนี่แหละครับพี่น้องจังไดพระเน้นหน่อยไปตีกองแรง ตีว่าจังไหนล่ะดีเจนี่เจ้าคือว่าจังสั่นเนี่ยสั่น โอ้ยหลวงพี่แล้วก็ตีข้าต้มข้าต้มข้าต้มสั่น เน้นหน่อยกันลันเลยขนม ข้าต้มข้าต้มข้าต้มขนม ปาดพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่เลยใส่รถอยู่เมียวัดเอารถ โอ้ยมาตรฐานพูดอันนี้ก็ได้ เอาฝากถึงผู้แสบผู้สาวน้ำเนี่ยเด้อ ไปตักน้ำสาวัดจะไปตีปีบใส่ตาหลวงพีไหลเห็นว่ากระไดอันนี้ว่าเป็นพระอิฐพระปูนเด้อ <laughs> ปวดสายเดี๋ยวจักหน่อยนึกออกภาษาแล้ววันแล้วสิสึกแล้วพะนะ หลวงพี่ภูเอ้ยหลวงพี่ภู <laughs>
ดูทั่วจักให้เป็นทรงอย่างนั้นมาล่อให้ฉันละซึกมาซึกมา ฉันว่าจิบวชจากหนึ่งพรรษาแทนคุณมารดาแทนค่าน้ำนม มาหลอกพระไม่เข้าท่าดอกเดอโยมย้อนหลงคารมเลยต้องตรมอุรา บาดซึกออกมาจากวัดมาพูดตัดขาดว่าฉันไม่เอาดอกอา ตอนเป็นพระเราพูดจาจ้าจ้าเล่นหูเล่นตาอยากให้พระแลดูทำตาแป๋วยังกะแมวเห็นประตูอยากให้พระแลดูทำเจ้าชู้วางเชิง วางเชิง วางเชิงอีเมสิกาหน้าเป็นละแกงแขนปัดปัดมาตากน้ำสาวัดละตีปีเปิงเปิง เปิงเปิงมาเตียปีเปิงเปิงพูดไม่มีสินห้าไม่รักษาสินแปดมันน่าจะจับตากแดดให้ลมเป่าพระสินเปิง สินเปิงให้ลมเป่าพระสินเปิงให้สำราญรื่นเริงเหมือนแห่กฐินสิ้นปี สิ้นปีเข้าบ่อนนอนขุดเข้าขุดนอนคิดปรึกษากับลูกศิษย์ว่าจะซึกเดือนสี่ เดือนสี่ว่าจะซึกเดือนสี่บัดนี้สิกามาล่อเลยอยู่หม้อไม่พอปี จากอายทำไมเป็นอย่างนั้นไม่รักกับฉันก็น่าจะบอกกันดีๆมาล่อให้สึกให้เสื่อมเสียสีสีกาแบบนี้เห็นจะมีมากมายใครโกหกให้ตกนรกลงอบายเวลาสิ้นใจให้มันไปใช้เวร กรรม อีแม่สิกาหน้าเป็นละแก่งแขนปัดปัดมาตากน้ำสาวัดละตีปิ๊บเปิงเปิง เปิงเปิงอาเตียปิ๊บเปิงเปิงพูดไม่มีสินห้าไม่รักษาสินแปดมันอาจจะจับตากแดดให้ลมเป่าพระสินเปิง สินเปิงให้ลมเป่าพระสินเปิงให้สำราญรื่นเริงเหมือนแห่กฐินสิ้นปี สิ้นปีเข้าบ่อนนอนขุดเข้าขุดนอนคิดปรึกษากับลูกศิษย์ว่าจะซึกเดือนสี่เดือนสี่ว่าจะซึก เดือนสี่บัดนี้สิกามาล่อเลยอยู่หมอไม่พอปี จากอายทำไมเป็นอย่างนั้นไม่รักกับฉันก็น่าจะบอกกันดีๆมาล่อให้สึกให้เสื่อมเสียสีสีกาแบบนี้เห็นจะมีมากมายใครโกหกให้ตกนรกลงอบายเวลาสิ้นใจให้มันไปใช้เวร กรรม
ฟังเพลงเพลินใจให้หายเหงา ฟังไปกับเรา
ลูกทุ่งมหาชน พบความหลากหลายของเพลงลูกทุ่งที่คุณรับฟังได้ก่อนใครที่นี่
93.25 ลูกทุ่งมหาชน ติดต่อโฆษณาโทร 083 148 5222
1 2 3 แชะ ยี่ นี่เธอ ใช้มือถือรุ่นไหนอะกล้องก็ไม่ชัด มีแต่